หามาได้ 2-3 ก่อครับ ได้หลายแล้วครับผม ยังไปบ่ฮอด10ก่ออยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยหลายคักครับ
มันบ่ได้หลายก่อมันแต่มันออกเยอะ
แม่น นี่ครับ บินเราก็มีครับยังบ่บินก็มีครับผม โอ้
น้ำก็มี
เพียครับ
เสียเยอะก่อนบ่มาไทยเนี่ย
ครับ นับ <laughs> นั่งนับหน่อไม้ครับผม เดี๋ยว โอ้หลายครับ นี่แค่ 3-4 ก่อนะครับผม 3-4 ก่อ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราจะเข้าป่ามาหาหน่อไม้กันนะครับโอ้ยฝนตกครับ ช่วงนี้ฝนตก ดูหน่อไม้ครับท่านผู้ชม โอ้นี่เจอแล้วหน่อหนึ่งครับท่านผู้ชม ครับ มากับแม่นะครับแม่มาเจอทางโน้นด้วยนะครับ ครับหักเลยนะครับ โอ้ สุดยอดมากเลยท่านผู้ชม เนี่ยฮะ
โอ้มีแต่นอใหญ่ๆลูก
โอ้
เพี่ยเต็มเลย
ครับ
รอบกอเลยลูกคุณทั้งรุ่นก็มี
ครับท่านผู้ชม
เออ
คุณแม่แกเป็น เซียนนะครับผม เซียนเกาหาหน่อไม้ครับ
หลายหลายหลายรอบกอเลยลูก
ครับ
เบิ่งเด้อแม่สิแท่งจืบนี่เห็นบ่
เซียนเกาครับเซียนเกาพอนะโอ้
เออน่ะ เนี่ยเนี่ย เออน่ะ
เซียนเกาเซียนเกาครับ
อ่า
โอ
เนี่ย้
ตะกี้กับเขาปลาหาหน่อไม้กับแม่นะครับผมแต่เด็กน้อยครับ
นอนยังสิไว้ก่อน
<laughs> แนวแล้วว่านอนี่มันน้อยครับเอาไว้ก่อนว่าสั่น
เนี่ย
โอ้หนอนี้บินแล้วครับท่านผู้ชม แม่เราก็สิเอาอยู่นะครับผมพุ่นนะเอาปาด นอบินครับท่านผู้ชม ครับ
เอาฟันจึ๊บ อ้าว
โอ้
พี่อีก
นอนี่ก็ได้นะครับผม
พี่ลูก
ครับ
พี่นอน
โอ้
โอ้นอนบินเพี่ย
นอบิน มีหลายครับผม
พี่ก็เยอะลูกพี่ เนี่ยไปทายทั้งนอนลูก
ครับผม ครับ
อ้าวหาเอาลูก
นอนี่ก็งามครับโอ้ย
เพี่ยซากลากอยู่สิลูกเต็มอยู่
มีหลายอยู่ครับผม บ่อดบ่อยากครับผม ตะกี้ยังบ่ทันมีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผมผมก็ไปหากับแม่นะครับ ตามแม่น้ำตามเขาแล้วครับผม ครับฝนตกก็สิมีหนอออกมาหลายๆจังซีแหละครับ ครับหักเอาเลยนะครับผม โอ้นี่นะครับผม
หักก็ได้จิ้มก็ได้โอ้ย แม่ก็หักบ่ได้เว้ย เออ มันเฒ่าแล้วเนาะ
30 กว่าปีย้อนหลังก็ ย่างตามแม่นะครับผม แต่พยายาม <laughs> แม่เราเก่งครับผมหาหน่อไม้นะครับเซียนคัก
ยังค่ะ
ตอนนี้ก็ มีเขื่อนป่าสักกลับมาปลูกนะครับปลูกไว้นะครับผม ในสวนในป่านะครับ เป็นป่าที่เฮ็ดเองนะครับผม ป่าที่สร้างขึ้นมานะครับผม
จังสี่เฮาก็ไว้ลำมัน
สร้างขึ้นมา เอาไว้ทะยุทะกินแล้ว
จังสี่เอาไว้เป็นลำ
อ๋อถ้าใหญ่แล้วก็เอาไว้เป็นล่ำแม่ว่านะครับผมเอาไว้ถ้าใส่นะครับผม
ใส่ต่อไป
ครับ ปลูกได้นะครับผมง่ายๆแล้วก็ได้กินพร้อมนะครับผม
พี่มาเบิ่งพี่นะลูก
ครับ
หลาย
ครับพ่อนำ พี่ครับ แม่ เล่าพ่อ <laughs> ออก เฮี้ยงกันอยู่ครับผม2-3เนาะครับผม2-3นอนครับผม อึ๊บโอ้หักก็ได้ครับต้องมีดจิ้มนะครับผม
ได้ดอกต้องมีจิ้ม
ปลูกไว้20
เอาลูก
ปีแล้ว20 กว่าปีตั้งแต่น้องเฟิร์สยังบ่ได้เกิดนะครับผมตั้งแต่ลูกชายยังบ่เกิดนะครับผมนี่ครับผม ตอนนี้ก่อนนี่ก็20 กว่าปีแล้วครับน้องเฟิร์สก็24 ปีแล้วครับผม อึ๊บเพียครับว่าโอ้ยนออวบๆต้มจิ้มน้ำพริกแกงกันครับแซ่บ
หนูก็หักโลด
อึ๊บ เนี่ยครับ ว้ามัน ขึ้นมาหอดเงา <laughs> คือกอตะไคร้ครับ
กินทั้งกกทั้งเงาแหละ
แมวแล้วว่ากินทั้งกกทั้งเงานะครับ
นี่หักเอา
บาด หลายครับผม
เนี่ย แค่สองกอก็ได้หลาย
ครับ ปลาไผ่ครับมีหลายอยู่ครับผมปลูกไว้หลายกอครับผม มักปลูกครับเป็นคนมักปลูกแต่น้อยครับผม ใหญ่มากกับมักปลูกคือเก่าครับโอ้กอนี่ไหมครับหลายครับ มันมีแต่นอใหญ่ๆ เพีย โอ้ พี่ โอ้ หามาได้2-3กอครับ ได้หลายแล้วครับผม ยังไปบ่ฮอด10กออยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยหลายครับครับ
มันบ่ได้หลายกอมันแต่มันออกเยอะ
แม่น นี่ครับ บินเราก็มีครับยังบ่บินก็มีครับผม โอ้
น้ำก็มี
เพียครับ
เสียอยู่ก่อนบ่มาไทยเลย
ครับ นับ <laughs> นั่งนับหน่อไม้ครับผม เดี๋ยว โอ้หลายครับ นี่แค่3-4กอนะครับผม 3-4 กอ ว้าดหลายครับกอนี่ครับผม
โอ้เยอะแยะ
เซียนเก่าครับเซียนเก่า แม่เรา80 ปีครับ อีก4 เดือนนี่ก็สิ80 ปีแล้วครับผมตอนนี้79อีก4 เดือนปีใหม่นี่เราก็80แล้วครับผม ยังเก่งอยู่ครับหาหน่อไม้เก่งอยู่ ปาดนอนี่ไหมครับ นอใหญ่ครับผม พี่ครับโอ้ นอใหญ่ซ้ำแขนนะครับผม บินเราครับผม นอบินก็มีครับ กอนี่เป็น นอกิมซุ่งครับผมปลูกไว้ปีนึงแล้วได้กินแล้วครับผม ออกนอครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ให้ผมเนี่ยเด้อครับผม หาหน่อไม้ครับผมเป็นหน่อไม้ปลูกนะครับผมปลูก ตั้งแต่ เขื่อนป่าสักนะครับสร้างเสร็จใหม่ๆครับผม20 กว่าปีแล้วนะครับ เนี่ยไผ่ก็เริ่มแก่แล้ว กำลังขยายต่อครับผม หา นอหาเหงา หากิ่งนะครับ ก็เฮ็ดวิธีการขยายพันธุ์ครับผม พันธุ์หน่อไม้ ให้เบิ่งนะครับมีทั้งไผ่ บ้านไผ่กิมซุ่งไผ่ลวกครับผม โอ้ยแม่เราก็หมานครับ
เนี่ย
มัน
เดี๋ยวแม่สิจิ้มเนี่ย
นู่นนะ โอ้
เอาอย่างนี้ไม่ต้องไปเอาเสียม
ครับ
นี่อีกนอนสองนอสามนอโอ้ยเยอะ
เสี้ยนเก่าครับพ่อแม่
เนี่ยเห็นบ่
<laughs> เสี้ยนเก่าเสี้ยนเก่า
เออเนี่ยเห็นบ
เล่ามันขนาดหาห่น่อไม้ครับผม
นี่อีกอยู่ข้างในนี่
ในกอก็มีครับผม
เนี่ย โน่นอีกไว้มันเป็นล่ำฉลุ
ผมก็มีการขยายพันธุ์นะครับหน่อไม้ครับ ง่ายๆนะครับผมเนี่ยบ้านๆเฮานะครับผม ก็เฮ็ดคลิปไว้ให้เบิ้งนะครับไปเบิ้งได้นะครับผมเฮ็ดไว้นะครับผมเนี่ยกำลังสิแตกปงใบมากครับเดี๋ยวนอกสิปงมากครับผม ใบเพิ่นก็สิล้นนะครับ ถึงสิเกิดใบใหม่ขึ้นมานะครับ นี่ครับผม สรุปหาหน่อไม้มื้อนี้นะครับหมานบักคักนะได้มา2ถังบักไงนะครับผมนี่ถังหนึ่งแล้วก็อีกถังหนึ่งกองนี่ครับผม ครับ2ถังกว่าๆแล้วครับผม แล้วพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องครับผมรักษาสุขภาพนะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อ รักษาสุขภาพนะครับผมสวัสดีครับ